สวัสดีครับอยู่ๆ a p p l e ก็ปล่อย iOS 17.7 RC มาให้อัปเดตกันครับก่อนที่จะปล่อย iOS 17.7ตัวเต็มในวันที่17กันยายนนี้ในบ้านเราเพื่อนๆสามารถดูรีวิว iOS 17.7 RC ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับสำหรับ iOS 17.7รองรับ iPhone นรุ่นต่างๆที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับการอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS 17.6.1ผลลัพการทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะดีขึ้นหรือไม่ เวอร์ชันใหม่นี้จะเป็นยังไงเราไปชมกันเลยครับเราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench 6ผลลัพธ์ที่ได้ i เวส7์17.7 rc บน iphone 13 pro max ทำความเร็วในส่วนของ cpu single core ลดลงนิดเดียวส่วน multi core ลดลงนิดนิดเราไปดูผลการทดสอบ gpu กันบ้างครับผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลนั่นกราฟิกลดลงเยอะพอสมควรความเร็วโดยรวมลดลงความเร็วเป็นแบบนี้แบตเตอรี่จะเป็นยังไงเราไปทดสอบกันเลยครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่องหนึ่งชั่วโมงดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหนโดยตั้งระดับความสว่างในการแสดงผลเท่ากันและตั้งระดับความดังของเสียงเท่ากันเริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่100%เท่ากันสุขภาพแบตเตอรี่เท่ากันในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับเพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับจนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับในการทดสอบแบตเตอรี่บน iPhone 13 Pro Max นั้นเนื่องจากจอภาพของตัวเครื่องใช้จอแสดงผลแบบ o l e d ถ้าเปิดให้หน้าจอแสดงภาพเดิมค้างไว้นานๆอาจทําให้จอแสดงผลเสียหายเกิดภาพเดิมตกค้างอยู่บนหน้าจอโดยไม่จางหายไปหรือที่เรียกว่าอาการจอเบรนได้ครับดังนั้นในการทดสอบจะใช้วิธีการเปิดคลิปวิดีโอเพื่อทําการทดสอบนะครับเพราะภาพวิดีโอมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาในการทดสอบจะเปิดคลิปวิดีโอต่อเนื่อง1ชั่วโมงทําการทดสอบทั้งหมด3ครั้งสำหรับการตั้งความสว่างและระดับเสียงจะตั้งของระบบเอาไว้ครึ่งหนึ่งที่50%เท่ากัน และสำหรับแอป VLC ที่ใช้ในการเปิดวิดีโอก็จะตั้งความสว่างระดับเสียงและค่าสีต่างๆตามค่าเริ่มต้นของแอปโดยไม่เปลี่ยนแปลงครับจากนั้นเปิดแอปจับเวลาถอยหลังแล้วให้หยุดเล่นโดยอัตโนมัติโดยตั้งเวลาไว้1ชั่วโมง15วินาทีอีก15วินาทีเพื่อการสลับแอปเพื่อเปิดคลิปวิดีโอในการทดสอบนั่นเองครับโดยตลอดการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับสว่างตลอดไม่ปิดเลยดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลาในการใช้งานจริงเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับหลังผ่านไป1ชั่วโมงผลการทดสอบ3ครั้งบน iPhone 13 Pro Max ปรากฏว่า iOS 17.7 RC ใช้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นครับโดยใช้ไป6%หรือ94%ในขณะที่ iOS 16.7.1ใช้ไป3%หลือ97%การรับเดตเป็น iOS 17.7 RC บน iPhone 13 Pro Max ความเร็วลดลงไม่พอแต่ยังใช้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นอีกครับต้องรีบส่งฟีดแบ็กแจ้ง Apple แก้ไขกันด่วนๆก่อนที่ตัวเต็มจะออกเพื่อนๆที่ใช้เครื่องเลยรุ่นนี้ผมแนะนำว่าร,ารอดูผลการทดสอบตัวเต็มแล้วค่อยตัดสินใจว่าะอัปเด็กนี้ไหมครับแม้เมื่อไหร่ติดตามรีวิวและการทดสอบได้ที่ช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ